สวัสดีครับ อยู่กับช่อง TonKla Official วันนี้ผมจะมา 10 อันดับตัวละครในอนิเมะญี่ปุ่นที่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น อันดับที่ 10 ชิบะเทสึยะจากพี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวท เทพทัตพี่ชายสุดซิดคนกับน้องสาวต่างสายเลือดสุดน่ารักอย่างมิยุกิ แม้ระดับสังคมในโรงเรียนจะต้อยต่ำแต่ความเทพไม่ได้มาจากการขี้โม้หรือดวงแต่อย่างใดมาจากฝีมือล้วนๆแต่หากไม่ว่าจะใครหรือคู่แข่งหรือศัตรูคนไหนพี่แกก็โชว์เทพให้เห็นด้วยรอยว้าวอยู่ตลอด อันดับที่ 9 ไคสกะอินาโฮะจาก Aldnoah Zero ถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับ ไอหนุ่มน้อยจากอนิเมะแนวหุ่นรบอวกาศ ผลงานการวางโครงเรื่องของจอมมารเกนอุโรบุจิ ที่ช่วงต้นมาดี แต่มาตกมาตายตอนท้ายๆนั่นเองครับ อันดับที่ 8 มิคาสกิออกาอีกหนึ่งพระเอกสุดเทพจากกันดั้มภาคล่าสุดอย่าง Iron Bro of Hell ที่จนมาถึงตอนนี้ยังโชว์เก่งและโหดเถื่อนอยู่ต่อเนื่อง แม้ตัวจะเล็กเป็นเด็กแต่ความเทพนี้ไม่ได้อยู่ขึ้นอยู่กับอายุนั่นเอง อันดับที่ 7 อามุโรเรจากโมบายซุดกันดั้มคงไม่ต้องบอกอะไรมากสำหรับเทพหยิกแห่งจักรวาล UC อามุโรจักว่าเป็นพระเอกดาวข้างฟ้า ผู้สร้างตำนานอภินิหารกันดั้มเพราะเมื่อไหร่ที่ได้ขึ้นขับ mobile suit อย่างกันดั้มตลอดทั้งเรื่องกันดั้มภาคไหนที่พี่แกเล่นเราจะได้เห็นความเทพที่ไม่ได้มีดีแค่ดวงหรือหุ่นเทพ อันดับที่ 6 ฮิโกะเซจูโร่จากซามูไรพเนจร ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นอาจารย์ของสุดยอดนักฆ่าอย่างบัตโตไซกับผู้คิดค้นเพลงดาบล่องนภาที่สืบทอดให้กับฮิโมรุเคนชิน เมื่อถามความเก่งอาจจะไม่มีใครเคยได้เห็นฝีมือแท้จริงของเขานั่นเอง อันดับที่ 5 รีวายจากฝ่าพิภพไททัน ส่วนสูงไม่ใช่ทุกๆอย่างสิ่งในโลกของไททัน เพื่อฝีมือต่างหากที่คือทุกสิ่งในโลกแห่งนี้ กับผู้ได้ชื่อว่ามนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในกำแพง ชายร่างเตี้ยที่ไล่บั่นท้ายทอยเหล่าไททันเกรดทั่วไป ได้เหมือนเฉือนก้อนเนื้อแข็งทว่าความสะใจของคนดูหรือคนอ่านไม่ได้อยู่ที่เวลาเฮียแกฆ่าไททันกากา อันดับที่ 4 ฮันมะยูจิโร่จากบากิจอมประจันบาน ชายที่ได้ชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีผู้เป็นพ่อของบากิ แม้ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนสมัยไหนเขาคนนี้จะเคยพ่ายแพ้ใครมาบ้างหรือไม่ แต่เท่าที่รู้ในตอนนี้เฮียแกนั้นยังไม่เคยแพ้ใครหน้าไหนเลยตลอดทั้งเรื่องมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 3 ลีน่าอิสเวิร์จากสเลเยอร์สาวน้อยจอมเวทสุดคลาสสิก ผู้เป็นหนึ่งในตำนานอันแข็งแกร่งมากที่สุดของวงการอนิเมะญี่ปุ่นที่มีมา ผู้ที่มีความสามารถอัญเชิญจอมมารแห่งฝันร้ายผู้ยิ่งใหญ่ Lord of Nightmare ตามท้องเรื่อง พลังของเวท พลังทำร้ายของเวท เธอนั้นสามารถปั่นระบบสุริยะจักรวาลของเราให้กระจุยได้อย่างสบายๆ อันดับที่ 2 ไซตามะจากวันพันแมนเยี่ยมอย่างที่คงไม่ต้องเดาให้ยากกว่าจะติดหรือเปล่า สุดยอดตัวละครที่อยากให้ขึ้นหิ้งประวัติศาสตร์วงการการ์ตูน หรือว่าพี่จะเทพไปไหน ที่ผ่านๆมาเฮียแกไม่เคยได้เอาจริงในการต่อสู้เลยสักครั้ง อันดับที่ 1 ลัคกี้แมน ตัวละครฮีโร่สุดคลาสสิกของวงการการ์ตูนญี่ปุ่นอีกหนึ่งคน ถึงในเนื้อเรื่องจริงๆ จะโคตรกระจอก แต่เชื่อว่าเขานี่แหละที่ไม่เคยแพ้ใครมาก่อน แถมยังจัดการกับบรรดาศัตรูที่อยู่ในเรื่องมาแล้วโดยไม่ต้องสู้ เพราะเดี๋ยวศัตรูมันก็แพ้ไปเองแต่โดยดี นี่แหละครับก็คือชมหน้าของตัวละครที่ไม่เคยแพ้ใครมาก่อน หากมีใครอยากเสนอชื่อของตัวละครในการ์ตูนหรืออนิเมะญี่ปุ่น ตัวไหนที่ไม่เคยแพ้ใคร ลองคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ